มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีคลั่งรัก เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่2ตระกูลเมมเบ ใครส่งนายมา ใครเหรอ ผมเปล่านะ ผมกับน้องเราแค่จะขออาศัยติดรถออกไปจากเมือง รถถึงแล้วเหรอ เด็กน้อยขี้เศร้าอ้าปากหาวอย่างไร้เดียงสา ผมรีบใช้ฝ่ามือกดใบหน้าเล็กอ้วนกลมซุกกลับเข้ามาไว้แนบตัวเพราะกลัวลูก้าจะตกใจเมื่อเห็นผู้ใหญ่ยืนทำหน้าตาน่ากลัวซ้ำยังหันปืนมาจ่อหัวอย่างนี้ ใช่ ถึงแล้ว ผมเงยหน้าขึ้นไปสบตากับเจ้าของกระบอกปืนสีดำผู้ชายคนหนึ่งกระชากกระเป๋าสะพายของผมไปจากนั้นเปิดเททุกอย่างข้างในออกมานมผงกระป๋องเล็กถูกเปิดออกก่อนที่มือใหญ่จะล้วงเข้าไปเหมือนต้องการควานหาอะไรสักอย่างในนั้นขนมปังปอนก้อนใหญ่กว่ากำปั้นนิดหน่อยถูกขยี้จนเละคามือ จะทำอะไรนะ ผมมองนมผงสีขาวครีมซึ่งหกออกมาภายนอกก่อนจะค่อยๆใช้มือกอบมันใส่กลับเข้าไปในกระป๋องตามเดิม ลูก้าหันไปเบะปากทำท่าเหมือนจะร้องไห้เมื่อเห็นสิ่งที่คนใจร้ายทำกับอาหารที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำมาจากไหนคนตาดุลดระดับปลายกระบอกปืนดึงเก็บกลับเข้าไปภายในอกเสื้อส่วนปืนกระบอกอื่นๆยังคงยื่นพุ่งวิถีกระสุนมายังผม คาซัน ผมตอบตามความเป็นจริง แล้วจะไปไหน เป็นคำถามที่ผมไม่รู้ว่าจะตอบยังไงในเมื่อผมไม่รู้จริงๆว่าตัวเองกำลังจะไปไหน แล้วลูกนายเหรอ คิ้วสีน้ำตาลทองเลิกสูงขึ้นนิดหน่อย น้องชายนะ นายชื่ออะไร ลุดลัน แล้วเจ้าจิ๋วนั่นล่ะ ลูก้า ผมก้มลงมองน้องชายที่กำลังใช้มือน้อยๆเอื้อมไปหยิบขนมปังที่ถูกบี้จนเละขึ้นมาจากนั้นพยายามใช้มือขยำทำให้มันกลับมาเป็นก้อนสวยๆอย่างเดิม ลงมา ผู้ชายหน้าตาท่าทางน่ากลัวคนหนึ่งขวาคอเสื้อของผมดึงกระชากลากลงจากรถ ผมถูกผู้ชายสองคนลากถูลู่ถูกังลงไปจากถนนนับตั้งแต่คืนวันที่ผมหนีตายออกมาจากบ้านนี่เป็นอีกครั้งที่ผมได้สัมผัสกับคำว่าความกลัว ผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังกลัวอะไรอยู่ระหว่างความตายความเจ็บปวดหรือกลัวการพลัดพรากจากคนที่ตนรัก ไม่ว่าตอนนี้ผมจะเหลือเพียงคนในอ้อมแขนเพียงคนเดียวเท่านั้น หากชีวิตอันแสนบัดซบน่าสังเวชนี้เดินทางมาถึงจุดจบ ผมก็ขอตายไปพร้อมกับลูก้า มือเล็กๆของลูก้ากอดคอผมเอาไว้แน่นแขนขาสองข้างหนีบติดเอวเอาไว้ไม่ยอมปล่อย คุณจะฆ่าเรางั้นเหรอ ผมเงยหน้าขึ้นไปถามคนที่น่าจะมีอำนาจมากที่สุดผู้ชายตัวสูงผมสีน้ำตาลทองแดงคนนั้น สภาพอย่างนายน่ะเหรอ <laughs> ใช่ไม่ลั่นไกให้เปลือยกระสุนหรอก ตุ้ม มือใหญ่ผลักผมกับน้องตกลงไปในลำธารข้างถนนสองแขนตะเกียกตะกายไขว่คว้าน้องชายไว้เป็นสิ่งแรกเด็ก2 ขวบแหกปากร้องไห้จ้าจนผมใจหาย คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันเหม็นสาบจัดการทำความสะอาดตัวนายกับน้องชายให้เรียบร้อย คนใจดำอำมหิตพูดเสียงเรียบ ผมแหงนคอมองคนร่างสูงใหญ่ซึ่งค่อยๆหันหลังเดินจากไปใช้เวลาปลอบน้องชายให้หายตกใจอยู่นานเมื่อมั่นใจว่าร่างกายของเราน่าจะสะอาดขึ้นอย่างน้อยคราบดินคราบโคลนที่เกาะตามแขนขาหน้าตาเนื้อตัวมันก็หลุดร่อนถูกผมขัดล้างจนเกลี้ยงเกลา เสื้อยืดเก่าๆมีรอยขาดถูกถอดออกมาซักน้ำเปล่าแล้วสวมกลับเข้าไปใหม่ส่วนน้องชายยืนสั่นเพราะความหนาวอย่างน่าสงสาร ผู้ชายคนที่ลากผมโยนลงน้ำยังพอมีความเมตตาอยู่บ้าง จึงถอดเสื้อแจ็คเก็ตตัวนอกเนื้อหนาส่งมาให้ ขอบคุณครับ ผมกล่าวขอบคุณใช้เสื้ออุ่นคลุมร่างสั่นของลูก้าให้พ้นจากลมหนาวในทันที ผมมีเพียงเสื้อยืดเปียกๆกางเกงในเก่าเอวย้วยเพราะยางยืดกับรองเท้าผ้าใบขาดๆสวมติดตัวเดินกลับมายืนอยู่ท่ามกลางสายตาเย็นชาของผู้ชายที่น่าจะมีความสำคัญ หรือมีอำนาจมีอิทธิพลไม่น้อยสังเกตได้จากรถที่ใช้แถมยังพวกมือปืนบอดี้การ์ดที่ยืนล้อมหน้าล้อมหลังนั่นอีก รถฉันไม่ใช่ที่ที่นายจะขึ้นมาหรือลงไปได้ง่ายๆ เจ้าของเสียงแข็งหยิบบุหรี่มวนใหญ่มาจากกล่องเหล็กสีทองซึ่งลูกน้องคนหนึ่งยื่นมาให้ไฟแช็กจากคนที่ยืนอยู่ข้างซ้ายจุดไฟทันทีที่บุหรี่มวนนั้นถูกคาบเอาไว้ด้วยริมฝีปากหยัก ควันสีขาวจางๆกลุ่มใหญ่ถูกพ่นออกมาแล้วลอยหายไปในอากาศ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่รู้ไม่เห็น สายตาคมปราบเหมือนฉาบไว้ด้วยคมมีดสะบัดมองมาที่ผม คือท้ายรถมันมืดผมไม่เห็นอะไรจริงๆนะ แต่นายได้ยินใช่หรือเปล่า ผมไม่รู้มันอาจจะเป็นเสียง ปล่อยผมกับน้องไปเถอะผมจะไม่พูดเรื่องคืนนี้ ผมจำเสียงปืนในความมืดนั่นได้แต่ถึงผมจะได้ยินมันก็ไม่ได้แปลว่าผมไปรู้เห็นเหตุการณ์อะไรนี่ นายคิดว่าฉันโง่นักหรือไง ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะแต่ผมกับน้องเราไม่เห็นจริงๆนะ คุณคิดว่าการนอนอยู่ท้ายรถมืดๆนั่นมันมีรูมีช่องว่างให้ผมส่องตาออกไปดูอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ชอบความเสี่ยงเอาตัวไป บุหรี่ครึ่งมวนถูกโยนลงไปบนพื้นถนนก่อนจะถูกปลายรองเท้าบูทสีน้ำตาลขยี้มันจนดับไป ผมถูกผู้ชายคนเดิมกระชากคอเสื้อจับโยนเข้าไปภายในรถแวนตรงส่วนเบาะที่นั่งข้างหลังผมขยับไปนั่งชิดติดประตูรถฟากหนึ่งใช้มือลองดึงล็อกประตูเผื่อว่าจะสามารถพาตัวเองหนีออกไปได้ หากแต่มันถูกคนขับรถตั้งระบบล็อกป้องกันเอาไว้ลูก้าที่โผล่หน้ากลมๆออกมาจากคอเสื้อตัวใหญ่หันซ้ายหันขวาเหมือนยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ ทำไมเขาใจดีจังเลย น้องชายของผมเอียงหน้าหันไปส่งยิ้มให้คนตาดุ ผมแค่เหลือบตามองคนที่เปิดประตูเข้ามานั่งอยู่เบาะหลังห่างไปสักหนึ่งช่วงแขนคงไม่ใช่เวลาที่เหมาะในการมานั่งสาธยายอธิบายเรื่องราวซับซ้อนให้เด็ก2 ขวบฟังเวลานี้ กระเป๋าสะพายใบเดิมของผมถูกโยนมากองลงบนพื้นตรงที่พักเท้าผมรีบก้มลงไปหยิบมันขึ้นมาเปิดสำรวจดูข้าวของไร้มูลค่าแต่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราสองพี่น้อง มือน้อยๆยื่นออกมาพ้นชายเสื้อคลุมหยิบขวดพลาสติกที่มีนมเหลือติดอยู่ตรงก้นขวดแล้วยกขึ้นไปดูดตามความเคยชิน คุณพอจะมีน้ำเปล่าสักหน่อยไหมครับ ผมหันไปถามใครสักคนบนรถอย่างไม่เจาะจง น้ำเปล่าขวดหนึ่งถูกยื่นส่งมาให้จากคนที่นั่งใกล้ผมที่สุด นมผงที่ตอนนี้มันคงมีฝุ่นมีผงผสมปนเปื้อนอยู่บ้างถูกผมตักกรอกใส่เข้าไปในขวดนมน่าเวทนาจากนั้นผสมน้ำเขย่าเขย่าส่งกลับเข้าไปให้น้องชายกินประทังหิว ตุบ โอเวอร์โค้ทตัวใหญ่ถูกคนที่นั่งอยู่เบาะด้านข้างเหวี่ยงมาให้ โดยปราศจากคำพูดหรือคำอธิบายใดๆ ผมก้มลงเหลือบตามองท่อนขาซีดที่สั่นผับๆเพราะอากาศหนาวกับเล็บเท้าที่มันโผล่ทะลุออกมาจากรองเท้าผ้าใบก็จะหันไปพยักหน้าค่อมศีรษะลงแทนคำขอบคุณ จากนั้นยกเสื้ออุ่นที่ยังมีกลิ่นน้ำหอมขึ้นมาสวมแล้วไม่ลืมที่จะดึงเอาเจ้าตัวเล็กเข้ามาซุกอยู่ข้างในด้วย แวะข้างหน้า น้ำเสียงเย็นชาเอ่ยดังขึ้นมาลอยๆผมเงยหน้าขึ้นไปชำเลืองมองป้ายร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบที่สามารถเอารถเข้าไปจอดเทียบแล้วสั่งอาหารกับพนักงานมาทานในรถได้เลยรถคันใหญ่เสียเวลาจอดอยู่เพียงไม่กี่นาทีก็ขับต่อไปบนถนนหลวง ห่อกระดาษก้อนใหญ่ถูกยื่นมาให้ในความเงียบอันน่าอึดอัด ขอบคุณครับ ผมเอื้อมมือไปรับเบอร์เกอร์ชิ้นมหึมาแล้วสะกิดนิ้วให้น้องชายลุกขึ้นมานั่งดีๆจากนั้นแกะกระดาษออกมาเลือกส่วนที่ไม่มีซอสพริกกับมัสตาร์ดค่อยๆป้อนมันให้น้องรัก เบอร์เกอร์มือเล็กถือขนมปังซีกหนึ่งเอาไว้ด้วยรอยยิ้มจากนั้นปากเล็กๆกัดกินเคี้ยวตุ้ยๆดูท่าทางจะหิวและมีความสุขมาก รุดพี่กินด้วย นิ้วน้อยๆหยิบเนื้อบดอัดเป็นแผ่นกลมฉ่ำซอสที่ยื่นมาจ่อที่ปากผม ไม่ต้องห่วงพี่ ลูก้ากินให้อิ่มก่อน เดี๋ยวพี่ค่อยกินทีหลัง ผมใช้นิ้วหัวแม่มือเช็ดคราบอาหารเป็นมันที่ติดอยู่ตรงมุมปากเล็กกับแก้มอ้วนๆมองดูน้องชายวัยกำลังโตด้วยความสงสาร หลายเดือนมานี้เราสองพี่น้องระหกระเหินไปตามเมืองต่างๆกินอยู่ด้วยความแร้นแค้นเหลือประมาณจนลิ้นแทบไม่รู้รสชาติของอาหารนี่เป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดตั้งแต่วันที่ผมพาน้องหนีมา ป้ายบอกทางด้านหน้าทำให้รู้ว่ารถคันนี้กำลังจะเข้าเขตมอสโกเมืองหลวงของรัสเซีย คุณคาวิน ผมนึกทบทวนชื่อที่ได้ยินแล้วเริ่มลำดับความคิดข้างในหัวอย่างเงียบๆครอบครัวของผมเป็นหนึ่งในสมาชิกพวกมาซักกลุ่มมาเฟียขนาดกลางแถบชานเมือง ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับธุรกิจสีเทาของครอบครัวเท่าไหร่นักแต่พอคุ้นหูคุ้นชื่อตระกูลเมมเบมาเฟียอันดับหนึ่งของรัสเซียอยู่บ้าง หรือว่าผู้ชายคนนี้คือคาวินเมมเบ ขบวนรถยนต์เลี้ยวพ้นเข้าไปภายในรั้วของคฤหาสน์ใหญ่โตราวกับมหาวิทยาลัยที่ผมเพิ่งเรียนจบมา ด้านหน้าทางเข้าเห็นคนมายืนต่อแถวหน้ากระดานเพื่อรอต้อนรับการกลับมาของผู้ชายหน้านิ่งที่นั่งอยู่ด้านข้าง เสียงคำรามของสัตว์อะไรสักอย่างลอยมาพร้อมกับเงาสีขาวขนาดใหญ่กระโจนออกมาจากด้านหลังคนพวกนั้น สัญชาตญาณการเอาตัวรอดดีดขาผมกระโดดเข้าไปหลบอยู่เบื้องหลังคนตัวใหญ่ เสียงกรีดร้องตกใจของลูก้าทำเอาผมผวาจนใจสั่น ใจเย็นเอราสิงโตขนสีขาวราวกับหิมะตัวใหญ่แยกเขี้ยวส่งเสียงคำรามดังโฮก พร้อมกับทำเสียงดังครืดคราดในลำคอท่าทางหงุดหงิดเมื่อถูกปรามผมยืนตัวสั่นกลัวจนสติเกือบหลุดแต่เมื่อเห็นว่าทุกคนในที่นี้ยังคงยืนนิ่งไม่มีใครเป็นลมล้มพับลงไปกองกับพื้น อีกทั้งคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้ายังมีท่าทีสงบนิ่งฝ่ามือยื่นออกไปลูบหัวเจ้าของแผงคอสีขาวราวกับมันเป็นสัตว์เลี้ยงเชื่องๆ เอร่าเหรอ ฉันไม่อร่อยหรอกกินไม่อิ่มด้วย กลัวกลัว ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ที่ผมกับลูก้าขยับเข้าไปยืนกอดเอวเจ้าของบ้านยิ่งลูก้านั้นแทบจะปีนขึ้นไปขี่คอของคุณคาวินเพราะความกลัว อีกครั้งที่เจ้าสิงโตตัวยักษ์แผดเสียงคำรามจนขนผมลุกสู้ไปทั่วทั้งตัวแขนขาอ่อนแรงจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เอร่าดูนี่สิดมแล้วจำไว้นี่ไม่ใช่อาหาร นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ ใจผมหล่นลงไปจนถึงตาตุ่มเมื่อมือหยาบจับรวบแจ็คเก็ตที่ห่อตัวน้องชายผมอยู่ นิ้วแข็งแรงขยุ่มยกลูก้ายื่นไปอยู่ต่อหน้าสิงโตขาว ผมเห็นเขี้ยวยาวสีขาวแยกออกก็จะทำจมูกฟุดฟิตไม่ต่างจากหมาจากนั้นมันจึงขยับมาเดินวนไปวนมาอยู่รอบๆเราสามคน กลัว รุดกลัว ไม่ต้องกลัว พวกเธอน่ะ ไม่พอยาไส้มาหรอก ไป มือหยาบโยนน้องชายกลับมาให้ผมอุ้ม ก่อนที่เท้าคู่นั้นจะขยับเดินขึ้นบันไดเข้าไปภายในบ้าน โดยที่ข้างกายมีสิงโตตัวใหญ่เดินตามไปด้านข้าง ก้าวแรกหลังจากเดินพ้นผ่านเข้ามา ผมเหมือนย้อนเวลากลับไปสมัยเรียนมัธยม ตอนที่โรงเรียนพาไปทัศนศึกษา เยี่ยมชมพระราชวังเปโตวาเรส ความงดงามไร้ที่ติ แสดงสถานะอันไม่ธรรมดาสมกับความเป็นเมมเบตระกูลมาเฟียอันดับหนึ่งที่สืบทอดความยิ่งใหญ่กันมาอย่างยาวนาน นี่สินะ ใครต่อใครถึงอยากเข้ามาแทนที่ตระกูลเมมเบนัก เจ้าของแผ่นหลังกว้าง เดินขึ้นไปบนบันไดซึ่งทอดสูงขึ้นไปยังชั้นบน ตรงเชิงบันไดชั้นล่าง มีบอดี้การ์ดหน้าบึ้งสองคน ขยับมายืนประกบปิดทางมันต้องการบอกว่าห้ามไม่ให้คนอื่นขึ้นไป ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อมาให้เจ้าตัวเล็ก เดินนำทางผมลงบันไดไปยังชั้นใต้ดิน ซึ่งต้องเดินเลี้ยวไปยังอีกทิศ ห้องนี่มัน เข้าไป แล้วก็อย่าออกมาจนกว่าจะมีคนมาเรียก มือผลักแผ่นหลังของผมจมหายเข้าไปภายในห้องนอนเล็กๆ รุด เจ้าตัวเล็กหันมายิ้มยิงฟันให้ผม ทันทีเมื่อประตูห้องถูกปิดลง จนเหลือเพียงเราสองคน <laughs> คืนนี้เรามีที่นอนแล้วนะ คืนนี้เป็นคืนที่ผมกับลูก้านอนหลับกันอย่างมีความสุขที่สุดในรอบหลายเดือน อาจเพราะเรามีที่นอนนุ่มๆ มีห้องนอนมิดชิด ไม่ต้องคอยหวาดระแวงสัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์มีพิษใดๆ ทั้งยุง ทั้งตะขาบ แมงป่อง งูเล็ก งูใหญ่ ที่แวะเวียนมาทำให้เราขวัญกระเจิงไม่เว้นแต่ละวัน แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวเล็กยังคงไม่ยอมนอนห่างจากผมแม้แต่ฝ่ามือเดียว อยู่ที่เนี่ยดีจังเลย เจ้าของขาสั้นป้อมที่ยกขึ้นมากายกอดท่อนแขนผมพูดขึ้นมา ลูก้าชอบที่นี่เหรอ
มันสะอาดกว่านอนในท่อ รุดเราอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ไหม
ไม่รู้สิ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เยี่ย
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio